เอาไปเล่นแล้วลูกเร็ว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  ใครอยากเล่นบ้างเข้าไปเข้าไป เขาเล่นยังไงเล่นยังไง เขาเล่นยังไงลูก เออเขาลับเล็บแบบนั้นนะลับเล็บเลย เอาออกมาให้เด็กๆเล่นก่อนนะคะ ข้างในบ้านเล่นแล้ว เดี๋ยวอันนี้จะเอาไว้ในนี้เลยนะคะ เด็กๆในนี้จะได้มีที่ลับเล็บเพราะว่า จะได้ไม่เป็นขุยนะ จะได้ไม่เป็นเศษกระดาษออกมาแล้วก็ ทุกเช้าทุกเย็นจะมีเศษกระดาษ จากที่ลับเล็บอันที่ใช้อยู่มันเป็นขุยออกมาเต็มเลยนะคะ เอาอย่างนี้อะค่ะดีนอนได้ด้วยเนาะ ต้องหามาให้ครบองค์ ดีไหมลูก เข้าไปนอนก็ได้นะคะ ลับเล็บก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ไปนอนอัดกันเข้าไปประมาณ3ตัวคอยดูนะไม่เชื่อ <laughs> เดี๋ยววันดีคืนดีเขาก็จะไปนอนด้วยกัน3ตัว4ตัว มันดีไหมลูกมันคืออะไรอะลูก มันคือที่ลับเล็บครับ <coughs> เดี๋ยวแม่ไปซื้อมาให้อีก รอก่อนเดี๋ยวซื้อมาให้อีกลูก เด็กเขาอยู่แต่ในกรงนะคะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่างเช่นชั้นในเนี้ยชั้นในกรงเขาก็ยังพังหมดเลยเขาอาจจะเครียดนะคะ ถ้าปล่อยก็อันตรายนะคะ ก็ไม่อยากปล่อยให้ออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวไปขับถ่ายใส่บ้านคนอื่นเขาก็ไม่พอใจนะคะ น้องก็เลยต้องอยู่ในกรงแบบนี้นะคะ เจ้านายเจ้าขุนถ้าแม่ไม่อยู่บ้านแม่ก็ไม่อยากปล่อยให้ออกไปนะคะ แต่ว่า เขาไม่ไปไหนไกลก็จริงแต่ก็ห่วงค่ะอันตราย โอ้ยสนใจกันใหญ่รุมกันใหญ่ไหนไหนดูซิดูซิ โอ้ยหนูสนใจล่ะใครนี่เศรษฐี ไหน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 เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมสิ มันคืออะไรเข้าไปดูเข้าไปดู เข้าไปดูลูก เดี๋ยวก็เปลี่ยนกันนอนนะลูกนะ เปลี่ยนกันนอนนะ เปลี่ยนกันนอนนะคะ เออเปลี่ยนกันนอนลูก เปลี่ยนกันนอนใครจะนอนก่อนใครจะนอนก่อน หน้าบ้าน หน้าบ้านของเรา เมื่อวานนี้น้องชาติมาเอากรงแล้วนะคะมาเอากรงน้องหมาแล้วแต่ว่า ก็ต้องให้รอให้เขาวันที่เขาเอากรงไปให้แฟนเขาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งไกลอยู่เหมือนกัน แล้วนุกก็บอกว่าถ่ายคลิปมาให้ชมเลยนะเดี๋ยวน้องเข้ากรงอยู่กรงดีแล้วก็ส่งคลิปมาให้พี่ดูหน่อย ก็บอกเขาแล้วค่ะก็รอให้เขาส่งคลิปมา อุ้ยเข้าไปหมดแล้วเหรอลูกอุ้ยอยากเอาไปให้เสือน้อยจังเลย แต่ว่ารอก่อนนะลูก รอก่อน ข้างบ้านต้องรอก่อนอีกสองอัน อันนี้เอาของเด็กในบ้านมา พี่ทอง <laughs> พี่ทองมองแล้วมองอีก โอ้พี่ทองไม่อยากให้เอามา แต่ว่านุกก็สงสารเด็กเด็กไอ้หน้าบ้าน เขา อยากเปลี่ยนที่เล็บๆให้เขา เพราะว่ามันเป็นเศษกระดาษเป็นขุยออกมาแบบเขาก็เขี่ยเล่นกันบางทีมันก็ตกเข้าไปในถังน้ำกินของเขาอย่างเงี้ยค่ะวันที่เราก็ไม่เห็นกว่าเราจะกลับมาบ้านเนี่ย มันก็ละลายใส่น้ำแล้ว มันก็ไม่ดีนะคะ ก็เลยต้องเอาแบบนี้ แบบที่ไม่มีเศษ ไม่มีเศษกระดาษไม่เป็นขุยออกมาจะดีที่สุดนะคะ ดีไหมล่ะยั่วเยะยั่วเยะเต็มอยู่ โอ้ย ชอบมากเหรอชอบมากเหรอ ซื้อมาให้อีกนะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากเมตตาซื้อให้พวกหนูพวกหนูก็ยินดีน้อมรับนะคะ โอ้ยรับเล็บใหญ่เลยรับเล็บใหญ่เลยไหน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  รับเล็บใหญ่เลย รับเล็บใหญ่เลย ใครเนี่ยเจ้าสัว โอ้เจ้าสัวรับเล็บเหรอลูก เข้าไปนอนนะลูกเข้าไปนอน เข้าไปนอนเล่นลูก หันมันมาทางนี้สิหันมันมาทางนี้สิอู้ดีจังเลย ซักได้ด้วยนะคะ ซักได้ด้วย มาดูมาดู มาดูมันเป็นแบบเนี้ยค่ะ ซักได้ด้วยนะคะ ดีไหมคะลูก มันดีจังเลยค่ะแม่ แม่จ๋า โอ้หยอกกันละหยอกกันละ เล่นอยู่นี้นะ อย่าดื้อนะลูก แม่ต้องไปทำงานหาตังค์นะ ไหนดูหน้าสิ ใครนี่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 ใคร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  ใครโอ้ย เจ้านาย ดีตรงที่ซักได้ด้วยนะคะ อย่างเงี้ย เอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเล่น เปลี่ยนกันเล่น ดีไหม เดี๋ยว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 แม่ตักกระบะทรายก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะลูก ดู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 พากันชอบนะพากันชอบใหญ่เลย ชอบใหญ่เลย ตักกระบะก่อนนะแป๊บหนึ่ง อู้ยชุลมุนวุ่นวายนั่นน่ะ กี่ตัวเนี่ย ฮะ เจ้านางไปไหน เจ้านางเขาจะขี้กลัวนะคะ จะไม่ค่อยมาอะไรกับเพื่อนละค่ะ เจ้านางเจ้าพี่น้องเจ้านายเจ้าขุนเนี่ย อ๋อนั่นไงมาแล้วมาแล้ว สรุปแล้วก็เจ็ดตัวนะคะ อยู่นี่ เจ็ดตัว นี่นี่นี่เจ้านางคนนี้นี่คนนี้คนนี้นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้เจ้านาง โอ้เล่นสะใจเลยดูดูเล่นสะใจเลย ดูดูเจ้านายนะคะ เล่นสะใจเลยนะคะ ดูดูดู ครับ ดีมากครับ อยู่อย่างนั้นล่ะครับ อยู่อย่างนั้นล่ะครับ แม่ต้องไปทำงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด็กๆนะคะ ก็วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีเรื่องดี มิตรภาพที่ดีเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ